แล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้ยบักหอยเดือ คืองามแต่บ่นี่เอเล่เลยบักหอยเดือหอยหอม ใส่ละโต๊ะคอยสร้างไว้นั่น อย่างละโลโอ้ใส่ถุงไว้ถาเนาะเก่งคักมาใหญ่นี่แน่นอนเนาะเอา นี่ละบักหอยเดือกับบักหอยอันนี้เพิ่นสั่งเอาอย่างละโล ตั้งไว้นี่ก่อน จิโปมบ่เนี่ยโอ้จิโปมมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะเทั้งตอเทั้งจิโปมเนาะหลายเนาะมื้อนี้เนาะ นี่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 ต่อต่อต่อ โอ้แน่แน่แน่โอ้รูปซ้ำ นี่ต่อถุงละโล นะครับเครื่องโลก็มีครับพี่น้องนี่ครับเครื่องโล หลายเติบ มาในส่งคือเคลื่อนอยู่ครับตลาดคือเคลื่อนอีกแล้ว ปลาแดกตอน ปลาน้ำโขง อืม ที่ปมใหม่ๆสดๆต่อกับใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ๋ย หอยเดือหอยหอมฝากไว้ก็ได้ยายเด้อเดี๋ยวมาเอาเด้อ ไปหารอเบิ่งอัน ปลาแห้งให้เพิ่นก่อนเพิ่นมีออเดอร์ปลาแห้งมาอีกอยู่ นะครับ แมงแข้งก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แมงแข้งก็ยังมีอยู่เอ๊มีมือกวนมีคนสั่งมาอยู่พี่น้องครับแต่ว่าจานร้อย คือจังบ่เห็นทักมาแล้วนะครับแมงแข้งเพิ่นว่าอยากได้ สองสามร้อยหรือสามสี่ร้อยนะครับเอา อันนี้ละครับพี่น้องกองละร้อย แมงแข้งน้อยนะครับตัวนี้ แมงแข้งบักข้อ นะครับสนใจก็สั่งมาได้นะครับกองละร้อยกองละร้อย เอาไปครัวให้พร้อม เห็ดไข่ก็ยังมีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ นะครับเห็ดไข่สวยๆงามๆดอกตุ้มๆนะครับ ดอกตุ้มๆใหม่ๆแข็งๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่หาเองได้เห็ดไข่เห็นบ่นี่ อืมโบราณโอ้ยสมงาม <laughs> สมงามแท้ เห็ดไข่สมงามแท้ สะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จิโปมแม่สะอ่อนจิโปมซะเด้ โอ้ยพุ่นน่ะเออโธ่น้ำผึ้งกับน้ำผึ้งแท้พร้อมแนวตุ้ยๆของแท้แน่นอน น้ำผึ้งก็มีน้ำผึ้งป่าเนี่ยจิโปมนักปีแห้งหลายเอ้าบ่ลีอยู่พี่ติบัดนี่
จ้า
บ่ได้อยู่แจพุ่นติ
ค่ะข้ามฝากเด้อ
อืมอีหยังนี่โอ้ห่อข้าวสากเนาะบ่ได้เนาะ
จ้าพี่หนอนพี่ใหญ่
พี่น้อยพี่ใหญ่ พี่น้อยพี่ใหญ่ปุ้ยจิโปมนี่ละครับวันที่หนึ่งสิเมื่อขอนแก่นสิเอาเมื่อนำนะครับสิไปไล่สดกับทีมงานสาวน้อยจานร้อยสิเอาเมื่อนำอยู่นะครับแต่ว่าวันที่หนึ่งสิมีให้บ่บูนั่นล่ะปัญหามัน
มีมีมี
มีบ่วันที่หนึ่งมีบ่การันตีข่อยในเด้อ อยากได้อยู่จักพุ่นละหลายๆเติบอยู่ดอกสิเอาเมื่อให้ทีมงาน ผู้เพิ่นสั่งมาก็มีนะครับแถว อ่าใกล้ๆกันนะครับ พุ่นละขอนแก่นสารคามพุ่นละพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวจานร้อยสิเอาเมื่อนำนะครับ สำหรับผู้เพิ่นสั่งมา แต่ว่ามื้อนี้หลายอีหลีครับที่ผมกลับมาอีกแล้วพุ่นกำลังแพ็คอยู่พุ่นก็มี
มันก็ปวดเอวแล้วเนาะ
สำหรับปลาแห้งค่อยอยู่สำหรับบาทปลาแห้งอวยมาเอาปลาแห้งก่อนโอ้นี่ไงทางนี้ ปลาแห้งสองถุงใหญ่ นั่นละ ปลาย้อนให้น้ำเนี่ย ปลาย้อนจักอัน จามเนี่ยนี่ เนี่ยเพิ่นสั่งมาปลาย้อนเอาห่อให้นะจามหนึ่ง สีส่งเดี๋ยวนี้นะครับ ครับพี่น้องครับผู้เพิ่นสั่งมานะครับสำหรับปลาย้อนแห้งปลาเนื้ออ่อนรวมไปถึงปลาแห้ง น้ำโขงนะครับ สั่งมาสองถุงสองจาม หนังเข้ม นะครับลูกตอ ลูกตอหลายแห่งทั้งนี้ป้อนจีโปมกำลังมาอีแม่ข่อย กำลังนับอยู่พุ่น ปื๊ดโถ ยัวเยียยัวเยียอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยอ้าวเกาลัดเรามาแล้ววันนี้เกาลัดอีสานมาแล้วนะครับผู้ใดสั่งไว้ นะครับพี่น้องครับถุงละโลเด้อพี่น้องเด้อเกาลัดอีสานในบักกอบ้านเฮานี่แหละเอาไปคั่ว นะครับนี่สุดยอดเลยนะครับ พี่น้องก็สั่งมาเรื่อยๆอยู่เด้ในบักกอนี่ แต่ว่ามันหายาก นะครับเพื่อสิได้นะครับบักกอหนาม นะครับหายากคือกันนะครับเกาลัดอีสานบ้านเรา นะครับสั่งมาได้เพิ่มเติมนะครับ กีโปม นะครับปลาย้อนนั่นสินะครับสั่งมาเลยพี่น้องเออเดี๋ยวจานร้อยจัดให้ นะครับ เนี่ยกีโปมกำลังเพียบเลยช่วงคุณแม่กำลังเก็บใส่ถุงอยู่ทางนั้นก็มี โอ้ยพุ่นนะ เอากีโปมเอ้ยในบกอเอ้ยทั้งนี้นะครับ ลูกตอเอ้ยหนังเข้มเอ้ย ทั้งนั้นคือว่ามีเห็ดมาใหม่ไปเบิ่งนะเพิ่นก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้ป้าเห็ดก็เห็ดละโงกมันมาโพดอ่ะ ขออนุญาตเข้าไปเบิ่งน้ำหน่อยเด้อ เสียวน้ำนี่เด้อนี่ เอาไอ้แน่ยางละโลนี่นี่คืองามแต่นี่
จ้า
โอ้ยเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แน่นอนนี่เนาะเห็ดละโงกเหลืองนี่สั่งมาโลดนี่เอาเบิดนี่ซะเป็นหยังเหรอ
ไม่ไหว เอาเบอร์โลค่ะเอาเบอร์โล
มันมันมีจักโล
สองโลสอง
สองโลสองเอาเบิดเลย
จ้า
ครับเห็ดไข่เห็ดไข่บัดนี่
ไข่โล
เพราะอันเห็ดเห็ดเห็ดถุงละโลให้ข่อยนะข่อย
จ้า
เทื่อพี่น้องเพิ่นสั่งมา
ตัวนี้บ่มากบ่คะ
ซื้อไปเพื่อไว้เทื่อพี่น้องเพิ่นสั่งมาเห็ดไข่บางทีพี่น้องดอกจุ่มๆเลยครับดอกน้อยๆครับแข็งๆเลยครับเนี่ย จุ่มๆแข็งๆเลยพี่น้องเอ้ย มาดพุ่นน่ะ หลายโลเติบด้วยนี่ เนี่ยเห็ดไข่นี่พี่น้องครับ
แนวหัวมันนะมันไม่ได้ไปหลุดนะลำได้น้ำมัน
อ๋อเห็ดละโงกมีแต่เห็ดละโงกเหลือง เอาเบิดเลยเด้อ
จ้า
จ้าจ้าทำมาทำมา
จ้า
อันนี้เห็ดเห็ดไข่บดครับเนี่ย
อ่า
อ๋อเห็ดเห็ดไข่จีมน้อยจีมน้อยป๊อดพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆเบิดแม่นบ่นี่
จีมัน วัตถุนี่ค่ะ
อู้จักโลเนาะนี่เนาะประมาณนี่
ประมาณสามโลสาม
สามโลบ่เออเอาตัวนี้ก็ได้ซะนะ นี่พี่น้องครับผู้ใดอยากได้
สามโลสามเลยเนาะ
ผู้ใดอยากได้เห็ดไข่น้อยเห็ดไข่จุ่มนะครับพี่น้องจานร้อยจัดการแล้วครับนี่เห็ดไข่เด้อนี่เด้อพี่ให้เบิ่งคักๆกันบาทกันนะญาติพี่น้องบ่เชื่อ นี่ครับพี่น้องครับเปิดออกจุ่มๆเลยครับพี่น้องเนี่ย เห็ดไข่เด้อนี่เด้อผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องสั่งมาเลยครับเดี๋ยวจานร้อยจัดให้ อย่างเร่งด่วนพี่น้องครับผมโอ้ยพุ่นนะมีแต่ดอกแข็งๆครับดอกจุ่มๆครับพี่น้องครับ เห็ดไข่น้อยเพราะว่าส่วนมากคนคนที่ชอบแบบนี้นะครับ คนที่ชอบแบบนี้ก็คือว่า อ่าอยากได้ดอกน้อยๆจุ่มๆเพิ่นว่านะครับคันดอกบานๆมันมันมันเพิ่นบ่ค่อยมัก อันผู้เพิ่นสิเอาไปอันแกงเพิ่นสิมักจังซี่นะครับแต่ว่าตัวนี้สิดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่บ่คือตัวนี้ตัวนี้สิเป็นตัวใหญ่นะครับดอกใหญ่นะครับพี่น้องครับเนี่ย อันนี้ก็แข็งคือกันนะครับดอกใหญ่ๆเนี่ยกองจุนพูนอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นว่าตัวนี้งามกลัวเพิ่นว่าตัวนี้มันมันมันดอกน้อย มันดอกจูมดีนะจ๊ะ
ไปไกลได้ค่ะ
ก็เลยว่าสิเอาตัวนี้นะครับ เอาเบิดแล้วเนาะเอาเบิดแล้ว
อันนั้นเด้อ ค่ะค่ะ ก็คือคัน
กับก็สิเอาเมื่อ ก็สิมาลวกเมื่อล้างนะครับผมบัดนี้ก็สิให้ผู้เฒ่าหนึ่งไว้ ลวกไว้แล้วก็สิอัดใส่น้ำแข็งส่งให้พี่น้อง นะครับผมบัดน้ำนั้นเฮากะพร้อมส่งเลยนะครับ มันแข็งๆงามๆพี่น้องครับจุ่มๆเด้อเห็ดไข่เด้อเอาผู้เพิ่นสั่งมาหลายจานเราก็เลยว่าเหมาไปเลย เหมาเบิดถุงนี่แหละเพราะว่าเสียไปเตรียมล้างเตรียมหนึ่งไว้พี่น้องแต่พี่น้องเพิ่นสั่งมามื้อแลง อ่ะมื้ออื่นเช้าก็สิได้ส่งได้นะครับนี่บ่เห็ดละโงกได้แล้วเนาะ เบิดแล้วแม่นบ่นี่
เบิดแล้วค่ะเบิดเท่านี้ล่ะ
โอ้จ้าจ้าจ้าโอเคครับเห็ดละโงกครับก็มีสั่งมาอยู่ แต่ว่าได้สองโลกว่านี่แหละตัวนี้นะครับผู้ใดสนใจก็สิส่งให้คือกันนะครับเห็ดละโงก กับเห็ดไข่นะครับของป่าริมโขงมานี่โอ้ยนี่มันคืองามแต่นี่ไหม โอ้ยบุนะ สวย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 เห็ดปวกก็มีเยอะนะครับช่วงนี้เห็ดปวกเยอะมากเลยเห็ดปวกก็มี
เบิดเบิดยามเบิดเท่านี้เด้
เห็ดปวกก็มีนะครับมีเยอะมากนะครับจานร้อยมีไว้เป็นสต็อก นะครับเห็ดปวก
แพง
คนน่ะลืมไปแหงเลยบาทนี่ ไม่เห็นเห็ดแล้วเอาเห็ดก่อน นะครับ ฟังนี่กับปลาแดกไม่ยขัน นะครับบักหอยเราก็บ่ทันได้เอาอยู่ทันได้จ่ายเงินอยู่เด้อจะถ่ายจะข้าวเด้อ เบิ่งเห็ดก่อน โอ้ยพี่น้องส่วนเซียนส่วนเซียนมื้อนี้บุญ อ่าข้าวสากมื้ออื่นบ่แจกข้าวสากมื้อนี้เขาเจ้าเลยมาซื้อของหลาย นะครับเทิงตอเทิง จิโปมนะครับใส่ห่อข้าว เทิงเห็ดเทิงหยังนะครับหลายแนวนะครับ มื้ออื่นนี่สิได้จ่ายข้าวสากว่าซั่นเพิ่นก็เลยได้มาขายกันหลาย มาซื้อกันหลายนะครับ แน่มาเห็นเห็ดไข่ก็เลยสะอ่อนสะอ่อนซะได้ก็เลยได้มาเบิ่งเห็ดไข่นะครับ แมงแคงนะครับจิโปม นะครับลูกตอ นะครับปลาแห้ง นะครับสุแนวนะครับเอาผ้าเลาะตลาดอีกมือหนึ่งพี่น้องครับ
เอามาอีกพี่มันกำไรบ่
นะ จังไดกะจวดจาดโอ้ยแม่ค้ากะเถียงกันดีดีดอกโอ้ยบ่แล้วจักเทื่อ เออเอาเศร้าเถียงกันหรอบ่แม่ค้านะเศร้าเราเด้อคนสิหนีจากเลยบัดนี้ จักก็จังสิมาจ่ายเงินดอกอือ บอกหูนำแม่ค้าเพิ่นพากันเถียงกันพี่น้องเอ้ย นั่นบ่ดอกน้อยบ่ต้นนั้นบ่เทออกกัน อืม ดอกใหญ่ก็กองจุนพูนดอกน้อยก็งามๆนี่เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้เลยพี่น้องถุงละโลถุงละโล บ่แม่นถึกๆได้นี่โลละ สามสี่ร้อย บ่ได้นี่ แม่งแข้งบ่นี่ แต่ว่าเห็ดใหม่พี่น้องมันจูมอยู่งามอยู่ดอกนะครับส่งทางไกลได้สบายนะครับแต่ว่าต้องนึ่งก่อนลวกก่อน นะครับอืม อืม เอา นี่แหละจิโปมตัวนี้พูดละวันที่หนึ่งพูดละจังสิได้เอาน้ำเพิ่นสร้างเพิ่นไว้แล้วล่ะ นะครับปุ่นอีแม่กำลังเลือกอยู่บนทวนทวนอยู่บน มันคือกินใบไม้แห้งไหม <laughs> มันคือกินใบไม้แห้ง หรือใส่มาซื่อๆอ๋อใส่มายานมันเตี้ยน
ใส่มาอย่าง
จ้าจ้าแป๊บนึงจ้าเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว เอาพาพี่น้องเบิ้งแล้วเพิ่นจากเมื่อแล้วเพิ่นจากหายใจเงินแล้วนะครับพี่น้องไปก่อนบัดนี้เอาละเอาซ้ำนี่ละ ลูกตัว แน่ลูกตัวพอท่านใดอยู่ตัวนี่หาเบิ้งก่อนอืม ลูกตัวลูกเตอได้มีเบิดนะครับถุงน้อยๆใหญ่ๆถุงละโลเครื่องโลมีครบทุกอย่าง นะครับนี่คือตลาดของป่าบ้านเราของแท้ นะครับพี่น้องครับเอาจวดจาดฟาดบึ้ม เออคนแบบหลายมันนี่เขาจะมาเอาอันยังก็ บุญเขาสาก บุญเขาสากบุญเขาสากเขาประดับดิน แม่นบ่ ยังก็เจ้าของเฮ็ดไข่อย่างเมื่อละตีมามาสนะเอาเงินให้เพิ่นก่อน ไปดอกกันเอาละพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละไปก่อนได้เฮ็ดไข่แล้วกับลูกต่อ กับบักหอยเดือหอยหอมจวดจวด
จวดจวด